วันนี้ป้าจะทำผัดกะเพราเป็ดพะโล้จ้ะ นี่เป็ดป้า แล้วก็ พริกผัดกะเพรา มากน้อยตามชอบนะ แล้วก็ใบกะเพรา เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า ป้าผัดกระเทียมก่อนนะ แล้วป้าจะใส่พริกลงไปพร้อมมันจะฉุนแรง กระเทียมเริ่มจะเปลี่ยนสีป้าจะผัดใส่พริก ก็จะใส่พริก เห็นไหมพอใส่ลงไปก็ฉุนแล้ว ป้าขอใส่น้ำล้างครกก่อนนะ จะฉุนมาก ใส่เป็ดจ้ะ เป็ดป้าตัดชิ้นใหญ่มาก โทษนะ ไม่ไหวฉุนจัด เป็ดนี่ตัวนึงนะ ขอเติมน้ำหน่อย โอ้ยฉุนแรง ขอเติมน้ำหน่อยนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติม เดี๋ยวป้าชอบน้ำหน่อย มันฉ่ำดี แล้วก็ เราคลุกข้าวได้เนาะ ที่ใส่น้ำเพราะจะให้ต้องการให้ เครื่องกะเพราเข้าไปในเนื้อเป็ด แปลงเข้ามาเป็นผัดกะเพรา โอ้โหเข้าตามลงตามไป มันดูดน้ำมันเข้าไปเนี่ย ซอสปลาส้มจ้ะ ช้อนหนึ่ง ไม่ต้องปรุงเยอะหรอก ผัดแบบโบราณอะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล จบเลย น้ำปลาจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อยพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะเป็ดพะโล้เราต้องชิมกันนะ เดี๋ยวมันหวานแล้วไม่อร่อยเนี่ยครึ่งช้อนชานี่ ก็จะใส่แค่นี้ก่อนนะ ก็ใส่นี่ช้อนหนึ่ง ช้อนเล็กคนนี้ เดี๋ยวป้าให้ลูกป้าชิม เพราะว่าเขาเผ็ดเนี่ยป้าว่าเขาเผ็ดมากเนี่ย เพราะว่าใส่พริกเยอะวันนี้ ใส่พริกเพราะว่าต้องการดับ กลิ่นของพะโล้ออกไง ถ้าผัดเอาเป็ดพะโล้มาผัดแปลงเมนูนะ เราจะต้อง ทำให้เขากลิ่น ของซีอิ๊วดับลง เราต้องมีวิธีการของเรา ผัดง่ายๆนะ เดี๋ยวป้าจะขอ ให้เขาดูดเอา กระเทียมกับพริกเข้าไปในเนื้อเขาก่อน ง่ายแต่อร่อยนะ แปลงได้ อาหารบนโต๊ะเราสามารถแปลงได้นะ ของไหว้เหลือเราก็เอามาแปลง เมนูได้ ถ้าใครกินเผ็ดได้ก็เพิ่มพริกไปนะ ความเผ็ดไม่จำกัดนะ ใส่กะเพราจ้ะ ใส่กะเพราไปหอมเลยอะ หอมมาก หอมแรง หอมกะเพรามากเลย เห็นไหมน้ำแห้งแล้ว มองว่ากะเพราเยอะไม่เยอะนะ เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราเป็ดพะโล้ป้า ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า